สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูไรดีนะฮะ รายการที่จะพาไปดูว่าสัปดาห์นี้มีหนังดีๆ อะไรน่าดูกันบ้าง วีคนี้ ยังไม่หยุดฮะ กดกันมาอีก เก้า เรื่องในหนึ่งสัปดาห์ เหมือนเดิมฮะ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าการเอาหนัง เก้า เรื่องเข้าในสัปดาห์เดียวนี่มัน นี่มันดีต่อใครเหรอฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะมาคุยให้ฟังทั้ง เก้า เรื่องเลยว่ารายละเอียด detail แต่ละเรื่องมีความน่าดูไม่น่าดูมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง บทวิจารณ์เป็นยังไงกันบ้าง ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะ ขออนุญาตเข้าเรื่องแรกกันเลยกับเรื่องชื่อว่า Blacklight Blacklight เนี่ย ถ้าดูจากตัวอย่างก็ชัดๆว่าเป็นหนังแอคชั่น อดีตสายลับ ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ นะฮะ ที่นำแสดงโดยพระเอกสุดเก๋าอย่างเลียมนีสันนะฮะ ที่ตอนหนุ่มๆแกไม่ได้รับบทแอคชั่นเยอะขนาดนี้นะ แต่แก่ยิ่งแก่ยิ่งรับบทแอคชั่นซะอย่างนั้น กับพล็อตเรื่องที่แกเหมือนเป็นแบบอดีตมือสังหารของรัฐบาลฮะวันหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐบาลให้เราไปฆ่าคนที่มันไม่ดีบวกกับอยาก retire และแก่แล้ว ก็เลยบอกหัวหน้าว่าหัวหน้า ผมขอลาออกนะหัวหน้าบอกไม่ได้หรอกไอ้หนูอันนี้ก็บอกเอ้ยไม่ผมผมลาออกจริงแม่ไปละไปละยื่นใบลาออกก็ bye bye ไปนะฮะแต่หัวหน้าไม่ยอมฮะหัวหน้าแทนที่จะบอกคุยกันดีๆเรียกมาคุยเพิ่มเงินเดือนสวัสดิการไม่หัวหน้าลักพาตัวหลานเลยแกไปฮะ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวของชายเดี่ยว versus มาสิบร้อยล้านลูกกระจอกให้กระทืบก่อนที่ไปถึงหัวหน้านะฮะ ถ้ารู้สึกว่าพล็อตคุ้นๆไม่ต้องแปลกใจฮะเพราะว่าทุกคนในโลกนี้คุ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันพล็อต Taken หรือเปล่านี่นี่มันจับตัวลูกสาวภาคแรกนี่บอกแต่มึงเปลี่ยนเป็นหลานอย่าคิดว่าคนดูไม่รู้นะฮะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะก็ น่าจะเรียกว่าเป็นหนังช่วงหลังของเลียมนีสันที่ออกมาในลักษณะแกเป็นพระเอกบู๊คนเดียวแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะออกมาในลักษณะนี้แล้วก็เหมือนทำทำทำตามกันมาเพียงแต่สิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้พิเศษผมใช้คำว่าพิเศษแล้วกันนะฮะเพราะว่า เป็นหนังที่มีเปอร์เซ็นต์คนชอบฝั่งนักวิจารณ์น้อยที่สุดในชีวิตของเลียมนีสันนะฮะ นักวิจารณ์เนี่ยผมอ่านเลยนะมีบทวิจารณ์ตอนนี้หนังเรื่องนี้เนี่ยแปดสิบห้าบทวิจารณ์มีแค่เจ็ดบทวิจารณ์หรือเจ็ดนักวิจารณ์เท่านั้นที่ชอบหนังเรื่องนี้คิดเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดในชีวิตการแสดงของเลียมนีสันเลยนะครับ ถือว่าเหนื่อยนะฮะแต่ฝั่งคนดูเฮ้ยตรงกันข้ามว่ะเพราะว่ามีคนชอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากมีคนโหวตประมาณแบบมากกว่าห้าร้อยคน ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูเองแล้วกันฮะว่านักวิจารณ์ไม่ชอบเลยแต่คนดูเอ้ยเหมือนจะชอบคุณจะไปดูหนังเรื่องนี้ไหมแล้วก็มันเป็นหนังแอคชั่นเรื่องเดียวของของสัปดาห์นี้นะเรื่องอื่นมันจะมีความเป็นดราม่า thriller มากกว่าแต่อันเนี้ยแอคชั่น pure ๆผมดูตัวอย่างแล้วก็มีแต่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแม้ไฟมันจะเป็นไฟ ซี จี ที่มันทำให้ผมตะขิดตะขวงเวลาดูไปหน่อยแต่ว่าถ้าคุณอยากดูหนังแอคชั่นไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเหมาะเพราะว่ามันเป็นแอคชั่นเรื่องเดียวของสัปดาห์นี้จริงๆนะ
I wanna be.
มาเรื่องที่สองนะฮะเปลี่ยนแนวเลยนะฮะกับหนังรักที่ชื่อว่า Compartment Number six นะฮะละลายหัวใจที่ปลายโลกนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเรามีหนังรักจากนอร์เวย์สัปดาห์นี้เรามีหนังรักจากฟินแลนด์ฮะแต่ว่าเรื่องจริงๆเรื่องมันเกิดในรัสเซียนะกับเรื่องราวของสาวฟินแลนด์ที่เหมือนใช้ชีวิตในมอสโกฮะแล้วก็แบบอกหัก ความสัมพันธ์มันอกหักนะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะเฮ้ยซื้อตั๋วรถไฟไปแบบไปขั้วโลกดีกว่าเผื่อว่าแบบเออชีวิตมันจะดีขึ้นลองหาอะไรเปลี่ยนไปนะฮะแต่ความเพี้ยนก็คือการที่เธอขึ้นรถไฟมาเนี่ยเธอดันไปเจอกับหนุ่มรัสเซียนะครับที่มีนิสัยกักขะเพี้ยนๆแปลกๆและดูเหมือนว่าการผจญภัยร่วมกันบนรถไฟอันแสนยาวนานสู่ขั้วโลกเหนือเนี่ยจะทำให้เธอค้นพบนะครับเขาเรียกว่าความผูกพันกับมนุษย์ในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าเป็น road trip ก็ได้มั้งเป็น train trip ก็ได้มั้งนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะว่าพล็อตนี่มันเฮ้ย Before Sunrise นี่ว่าเป็นหนังคลาสสิกอยู่บนรถไฟเจอกันหนุ่มสาวเจอกันหรือเปล่าแต่ผมดูจากตัวอย่างแล้วอ่ะมันมีความดิบเถื่อนมากกว่า Before Sunrise นะแถม story เรื่องราวการ <laughs> ถ่ายทำหนังเรื่องนี้มันก็โหดเหี้ยมอำมหิตอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาไปถ่ายทำบนรถไฟจริงๆ ไม่ได้ใช้ ซี จี ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยต้องไปใช้ ซี จี หรือเช่าโบกี้มาแล้วเขย่าก็คือทีมงานขึ้นกันบนรถไฟจริงๆที่จะไปขั้วโลกเหนือจริงๆแล้วก็เอากล้องถ่ายจริงๆที่สำคัญคือเป็นหนังที่แบบไม่ได้ขออนุญาตเหมือนแอบแอบถ่ายหน่อยๆด้วยนะนะครับแล้วก็ถ่ายทำด้วยฟิล์มนะเพื่อต้องการที่จะให้หนังมันได้บรรยากาศเหมือน เก้าสิบ เหมือนที่แบบเป็น setting ของหนังในยุค เก้าสิบ ด้วย แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ story เบื้องหลังมันยังไม่จบคือที่รัสเซียเนี่ยเขามีกฎหมายครับว่าคุณห้ามเอาฟิล์มออกจากประเทศเขา แต่หนังเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถ่ายทำแบบทำเรื่องกระบวนการฟิล์มในประเทศรัสเซียได้ผู้กำกับและทีมงานก็เลยต้องอาศัยวิธีการใส่กระเป๋าแล้วก็ลักลอบนำฟิล์มข้ามชายแดนรัสเซียออกมาได้เพราะฉะนั้นนี่คือหนังที่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกว่ามึงจะมาถึงจุดนี้ก่อนมึงฉายได้นี่มึงก็โหดเหมือนกันแล้วถ้ามันโดนจับที่รัสเซียแปลว่าหนังเรื่องนี้ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมหายไปเลยใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าตัวหนังเองก็โหดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหนังเนี่ยได้ชนะรางวัลเขาเรียกว่ารางวัลกลางปีนะครับจากเทศกาลหนังเมืองคานรางวัลกลางปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่รางวัลที่แบบเป็นปาล์มรางวัลปาล์มทองคำแต่ว่าก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญเงินเป็นรางวัลที่สองละกันสำหรับกลางปีจากคานปีล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศฟินแลนด์ส่งเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีล่าสุดในสาขาหนังสาขาหนังภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมอ่ะชื่อสาขามยากนิดนึงอะไรลิ้นพันกันนะครับ แต่ว่าหนังไม่ได้ติด top five นะเพราะว่าต้องบอกว่าสาขานี้มันเป็นสาขาที่โหดมากๆคือถ้าหนังคุณไม่โหดจริงไม่ดีจริงไม่แปลกจริงเนี่ยผมว่ารอดเข้ามายากนะครับส่วนในส่วนของนักวิจารณ์นะฮะนักวิจารณ์หกสิบหกคนเนี่ยมีคนชอบหนังเรื่องนี้มากถึงหกสิบคนนะฮะคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะมากกว่าเก้าสิบสำหรับผมนะครับ ส่วนคนดูเนี่ยมีคนชอบประมาณเจ็ดสิบเอ็ดคนนะฮะแต่ว่ามีคนโหวตน้อยกว่าห้าสิบคนนะครับผมไปดูคำวิจารณ์นักวิจารณ์ส่วนใหญ่บอกว่าหนังเนี่ยมันมีเส้นเรื่องที่มันเยอะเหมือนเยอะเกินไปเรื่องเล่าเล่าเรื่องเยอะเกินไปกว่าที่ตัวมันจะเป็นนะครับแต่ว่าหนังก็ยอดเยี่ยมได้ด้วยการแสดงของนักแสดงนำหญิงที่ยอดเยี่ยมแล้วก็นักแสดงสมทบชายที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ บวกกับตัวสุดท้ายก็เลยจบลงแบบจบท่าสวยเล่าเรื่องความรักได้อย่างท่าสวย แต่ว่ามันก็บอกเหมือนว่าตัวหนังมันค่อนข้างยาวอาจจะต้องใช้ความอดทนระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมดูตัวอย่างแล้วอย่างที่เล่าไปว่ามันมีความไม่เหมือน Before Sunrise หรือหนังที่แบบเป็นโรแมนติกเพราะมันมีความดิบเถื่อนของรัสเซียมีความกักขระของตัวละครมีความแบบ ความไม่ได้สวยงามมากแบบหนังฮอลลีวูดหรือหนังยุโรปประเทศอื่นๆแต่มันมีความดิบเถื่อนบางอย่างของรัสเซียด้วยภาษาด้วยแหละอะไรหลายต่อหลายอย่างด้วยสถานที่มันเลยมันเลยให้ความรู้สึกว่ามันเป็นมันเหมือน real thing มากกว่าหนังฮอลลีวูดบางเรื่องที่เราได้ดูแล้วกันนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นหนังรักที่ตอบโจทย์คือน่าจะเป็นหนังรักแบบหนังรักจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นหนังรักแบบชีวิตรักแบบ The Worst Person in the World ของของนอร์เวย์แต่เนี้ยน่าจะเป็นหนังรักจริงๆแล้วก็น่าจะพูดถึงความหมายของชีวิตแล้วก็เป็นหนังที่พูดถึงประเทศรัสเซียจากมุมมองของคนฟินแลนด์เออก็ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับก็หนังก็จะ Exclusive แค่ที่ House สามย่านนะถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ที่ House นะครับ
Никогда знаешь, как судьба сложится.
เรื่องต่อไปเป็นหนังไทยนะฮะแล้วก็เป็นหนังไทยหนึ่งเดียวในสัปดาห์นี้กับ Crack หรือว่าภาพหวาดไม่ใช่ภาพวาดผมไม่ได้พูดผิดนะมันชื่อภาพหวาดมีหอหีบจริงๆนะครับหนังไทยที่เล่าเรื่องของหญิงสาวที่เหมือนว่าได้รับมรดกจากพ่อที่แบบไม่ได้ติดต่อกันไม่รู้จักกันมานานเป็นรูปวาดนะฮะที่โอ้โหน่าจะขายได้หลายล้านอะนะครับแต่ว่าเธอต้องจ้างคนมาซ่อมมันก่อนนะครับแล้วซ่อมมันเสร็จปุ๊บแล้วก็ถึงจะสามารถขายได้เพื่อเธอจะได้เอาเงินมารักษาตาของลูกเธอที่เหมือนกับว่ากำลังจะตาบอดต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ ถึงหนังพูดภาษาไทยนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นการร่วมทุนสร้างของสี่ชาติกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับไทยสิงคโปร์แล้วก็ไต้หวันนะครับเป็นร่วมทุนสี่ชาติมาสร้างหนังซึ่งเลยไม่แปลกใจนะครับว่าต้องมีพระเอกอย่างนิชคุณมาเพราะว่าถ้าเป็นแบบพระเอกธรรมดาทั่วไปแบบบ้านเราเนี่ยก็คงไม่สามารถจะแบบดึงดูดผู้ชมต่างต่างประเทศได้ก็เลยดึงนิชคุณมามาเป็นพระเอกนะฮะแล้วนิชคุณก็เป็นคนไทยอยู่แล้วก็เลยพูดไทยได้มันก็เลยมันก็เลย make sense นะครับแต่ว่าต้องเล่าว่าไอเดียของหนังเรื่องนี้จริงๆของภาพวาดเนี่ยมาจากเกาหลีนะทาง ซี เจ Major ที่เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง ซี เจ กับ Major บ้านเราเขาก็มีไอเดียตรงนี้แล้วก็มาส่งต่อให้กับคุณเอกสิทธิ์ไทยรัตน์นะครับที่เป็นมือเขียนบทมือเขียนการ์ตูนนะครับที่ทำจากที่เคยทำบอดี้ศพสิบเก้า สิบสามเกมสยองเนี่ยมาช่วยเกาบทให้มันมีความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็มาเล่านะครับผมดูตัวอย่างในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครั้งแรกดูตัวอย่างในโรงภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกว่าผมชอบ setting ผมชอบ story ผมชอบเรื่องราวที่ว่ามีมีผีอยู่ในมีผีอยู่ในไอ้นี่อยู่ใน Crack หรือเปล่านะผีอยู่ข้างนอกผีเป็นใครมีการปริศนาว่าเฮ้ยผีมาจากไหนอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าบรรยากาศการสร้างเรื่องราวอ่ะหรือ story อะไรบางอย่างผมชอบเพียงแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ายังยังดูในตัวอย่างและยังไม่รู้สึกว่ามันเท่าไหร่คือเรื่องของผีที่ออกมามันมีความเป็นผีตุ้งแช่อยู่ดีมันมีผีที่เหมือนใช้เสียงยังไม่มีซีนในซีนในในเรื่องที่เรารู้สึกว่าผีมันออกมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งน่ากลัวมากเลยส่วนใหญ่มันเป็นมันเป็นความตุ้งแช่ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยรู้สึกว่าน่าเสียดายอยู่เหมือนกันว่าในตัวอย่างมันมันยังไม่ทำให้เรารู้สึกกลัวได้ด้วยตัวผี มันทำให้เรารู้สึกกลัวได้ที่เสียงที่ดังมากกว่านะฮะก็จริงๆมีรอบสื่อไปแล้วเมื่อวานนะฮะก็ทางค่ายก็เชิญผมไปแต่ว่าผมค่อนข้างติดธุระในช่วงเย็นเนาะเดี๋ยวนี้นะก็เลยไม่ได้ไปนะก็ขอบคุณทางค่ายเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ดูเดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูแล้วกันในดูอะไรมานะว่าหนังเป็นยังไงบ้างนะครับ
กูไม่ใช่ลูกมึง
มาสู่หนังญี่ปุ่นเรื่องแรกในสัปดาห์นี้ครับกับชื่อเรื่องว่า The End of the Pale Hour Pale Hour หยุดรักไว้ที่วันนั้นนะฮะเรื่องราวของหนุ่มญี่ปุ่นนะฮะที่ไปปาร์ตี้เรียนจบเรียนจบสักทีนะเราได้ไปปาร์ตี้แล้วก็ไปเจอหญิงสาวคนนึงในปาร์ตี้ที่เขาเองก็เพิ่งรู้จักเธอที่นั่นนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันในปาร์ตี้แต่ว่าทั้งสองคนก็ตกลงว่าเฮ้ย ทุกสุดสัปดาห์เนี่ยเราจะไปเดทกันนะนะครับในช่วงของเย็นวันเสาร์เนาะเย็นวันเสาร์เดี๋ยวเราไปเดทกันแล้วก็เดี๋ยวก็ทุกเสาร์แล้วกันนะครับจนกว่าเราจะแบบมีคลิกหรือเปล่าแต่ทั้งสองคนก็เดทนะเดทกันไปสองปีจนอยู่ๆฝ่ายหญิงก็หายครับ หายไปเลยติดต่อไม่ได้ไลน์ไม่ตอบนะฮะพี่เอกก็เลยตกอยู่ในวังวนของการที่เฮ้ย ยังไงต่อวะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะฮะผมอ่านพล็อตหลังครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเชื่อมันเป็น pure love นี่หว่าโอ้โหแล้วแบบกูจะรอดไหมวะแต่พอเราไป research เรื่อยๆนะเพราะว่ามันมันมันสร้างมาจากนิยายผมก็คิดว่าเฮ้ยนิยายรักอย่างเดียวมันไม่น่าจะแบกไหวก็เลยไปพบเจอว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องของ coming of age ในแง่ของการที่จากเรียนจบมหาลัยไปสู่การเป็น first jobber หรือ เหมือนกับว่าทำงานที่แรกแล้วมันแสดงให้เห็นว่าบางทีแล้วความคาดหวังในช่วงเวลาเรียนกับการทำงานจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นดังหวังแล้วถ้ามันไม่เป็นดังหวังอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับพอผมได้ไปอ่านไอ้ไอ้เนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันทำให้หนังน่าดูมากยิ่งขึ้นนะในส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นอ่ะเวลามันทำเกี่ยวกับอาชีพมันค่อนข้างจะทำแบบเฮ้ยอาชีพนี้ดีนะอาชีพนี้มุมมองที่ดีนะมันเล่าแต่แง่บวกของอาชีพโดยที่ไม่ได้เล่าว่าเฮ้ยแง่ลบของอาชีพความผิดหวังของอาชีพการที่แบบถ้าเราตั้งใจมากแบบเรียนเก่งมาปุ๊บมาเข้าที่ทำงานแล้วเราเป็นคนกระจอกเราจะรับมือกับ story ยังไงหรือ อาชีพที่เราฝันอาชีพที่เราเรียนมามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราจะดีลกับมันยังไงผมไม่เคยเห็นหนังญี่ปุ่นหรือว่าหนังอะไรหลายต่อหลายเรื่องที่ที่เล่าในแง่มุมนี้สักเท่าไหร่โดยเฉพาะกับกับญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่แบบ working out สูงมากแล้วแบบเป็นประเทศที่แบบต้องทำงานต้องทำงานแรงกดดันในการทำงานมันสูงมันก็น่าสนใจดีเหมือนกันว่าเขาจะเล่า story แบบนี้ออกมาได้ยังไงนะฮะแต่ว่าจากตัวอย่างที่ได้ดูมาไอ้ part ที่ผมสนใจคือ part ของการงานพวกนี้มันดูเล่าได้น้อยมากมันเป็นแค่ฉากแบบแวบๆด้วยซ้ำนะ สิ่งที่หนังโฟกัสอยู่ก็เหมือนจะเป็นเรื่องราวของความรักอะของตัวละครมากกว่าเฮ้ยนางเอกอยู่กับนางเอกมีความสุขนางเอกหายไปต้องไปการตามหานางเอกก็เลยไม่มั่นใจว่าไอ้ไอ้ part การงานเนี่ยมันจะมีเยอะมีน้อยมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าก็หนังก็มีเขาเรียกว่าจุด จุดที่ทำให้เราอยากดูอยู่เหมือนกันว่าเอออีนางเอกมันหายไปไหนวะมันหายไปได้ยังไงอยู่ๆมันหายมันเกิดอะไรขึ้นมันทิ้งพระเอกไปหรือว่ามันมีความลับอะไรมากไปกว่านั้นนะฮะถ้า ผมเล่าให้ฟังแล้วรู้สึกอยากดูก็ไปดูกันได้ ส่วนตัวผมรู้สึกในตัวอย่างมันไม่ค่อยเข้าทางผมเท่าไหร่ในแง่ของการเป็นหนังญี่ปุ่นที่มันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่น ผมดูตัวอย่างแล้วรู้สึก มันญี่ปุ่นจังวะนะครับ แต่ก็สำหรับใครที่ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วก็คงไปดูกันได้นะครับ ไม่รู้สึกตะเกียกตะขวงใจแบบที่ผมรู้สึกสักเท่าไหร่นะครับ
明け方の若者たち。
เรื่องต่อไปเป็นเขาเรียกว่าแอนิเมชันดักแก่แล้วกัน ผมใช้คำว่าแอนิเมชันดักแก่แล้วกันกับชื่อเรื่องที่ว่าวาตารุเทพบุตรสองโลก เจ็ดวิญญาณมังกรรวมพลัง จริงๆมันเป็นแอนิเมชันเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะ แบบลายเส้นคล้ายๆอาราเล่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอายุเกิน สามสิบอ่ะ คือต่อให้ไม่เคยดูวาตารุนะ แต่น่าจะคุ้นเคยกับกับหุ่นยนต์มันมากๆอ่ะ ผมเป็นหนึ่งคนที่ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้ แต่ผมเห็นตัวละครนี้กับเห็นหุ่นยนต์ของมันอ่ะ ผมว่ารู้สึกเฮ้ย แม่งคุ้นๆว่ะ น่าจะพอจำกันได้ แล้วบอกตรงว่าแอนิเมชันตัวนี้ก็เหมือนออกมาขายความหลังนะ เพราะว่ามันเป็น story ที่เหมือนเขาเคยทำมาเป็นแอนิเมชันแบบขนาดยาว เอ้ยขนาดสั้น เก้า ตอนมาแล้ว ฉายลง YouTube ของของช่องบันไดนะครับ ไปไปหา search ดูกันได้นะครับ เก้ายอน แต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยนะ มันมีแต่ซับภาษาอังกฤษนะครับ แล้วอันเนี้ยดูเหมือนว่าเขาจะเอา เก้า ตอนนั้นน่ะมาตัดต่อรวมกันเป็นหนัง สอง ชั่วโมงแล้วเข้าฉาย ก็คงขายสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูแบบพากย์ไทย คิดถึงเสียงพากย์ไทย อยากดูเหมือน สามสิบ ปีก่อน อยากดู story ที่ต่อจากแอนิเมชันเมื่อ สามสิบ ปีก่อน อยากรู้เป็นอะไรบ้าง และอยากดูในจอใหญ่ๆ ผมคิดว่าอาจจะเหมาะกับคนแบบนั้น แต่ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าใครไม่รู้จักวาตารุเลย ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยมีความผูกพันเลย ผมคิดว่าเข้าไปคงไม่ enjoy เพราะว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับเฉพาะกลุ่มสำหรับคนที่ต้องเคยรู้จักมันมาก่อนเท่านั้น ต้องผูกพันกับมันมาก่อนนะ เหมือนกับไปหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานประมาณนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยจะไปเจอมนุษย์คนนี้คนแรก ผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะที่ควรทักเท่าไหร่นะครับ
よし、やるか。Mashin Eiyuuden Wataru 七魂の龍神丸再開。
แอนิเมชันญี่ปุ่นอีกสักเรื่องนะฮะ กับมาโยกะมหัศจรรย์บ้านริมผานะฮะแอนิเมชันที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นแอนิเมชันรำลึกนะฮะการเกิดการแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิครบรอบ สิบ ปีที่ญี่ปุ่นเขานะเขาเขามีหลายครั้งนะ ไม่ใช่แบบแบบบ้านเราที่ห่างมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงแอนิเมชันมันจะเป็นแอนิเมชันที่แบบเศร้าสลดเล่าเหตุการณ์โอ้น้ำตานองไม่ใช่นะฮะเป็น แทบจะเรียกว่าเป็นแฟนตาซีเลยล่ะแอนิเมชันของเด็กสาวสองคนที่แบบเป็นเด็กสาววัยรุ่นหน่อยคนนึงแปดขวบนะครับที่มีชีวิตต่างคนก็มีชีวิตอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดสึนามิแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทำให้สองคนต้องมาเจอกันปุ๊บไม่รู้จักกันแล้วก็คนที่แก่กว่าอ่ะต้องดูแลน้องคนนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอระหว่างนี้เจอเหตุการณ์นี้ก็ไปเจอกับบ้านคุณยายคุณยายคนหนึ่งซึ่งอ่ะเปิดบ้านรับพวกเธอเข้ามาเข้ามาอยู่ด้วยระหว่างที่หลังจากเหตุการณ์สึนามินี้นะครับแต่ความพิเศษคือที่บ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ใช่บ้านสำหรับมนุษย์เท่านั้นที่คุณยายเปิดรับคุณยายยังเปิดรับสิ่งมีชีวิตตำนานพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นกับปะตัวอะไรบางอย่างของญี่ปุ่นให้เข้ามาอยู่ด้วยซึ่งก็สร้างความมหัศจรรย์ให้กับทั้งสองนะครับแต่ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะดูเหมือนคุณยายเองคุณป้าเองก็ยังมีความลับบางอย่างเก็บไว้กับ monster ปีศาจพื้นบ้านบางอย่างที่โดนปิดผนึกแล้วมันกำลังออกมาแล้วเด็กสาวทั้งสองคนและคุณยายและมนุษย์กับปะทั้งหลายอาจจะต้องร่วมมือกันเพื่อในการปิดผนึกปีศาจตัวนี้ก็เป็นได้ <laughs> นั่นคือสิ่งทั้งหมดที่ตัวอย่างเล่ามานะครับก็ เป็นตัวอย่างที่สดใสนะเป็นแอนิเมชันที่สดใสนะเผื่อใครที่หุ้ยมันรำลึกสิบปีสึนามิมันต้องเป็นอะไรที่แบบเครียดแน่นอนจริงๆไม่เครียดนะครับเป็นอะไรที่ที่สำหรับผมผมว่ามันเป็นอะไรที่สดใสมากๆเลยดูแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข monster ต่างๆทุกอย่างดูเป็นหนังอารมณ์ดีเป็นหนังดูเอาซึ้งแน่นอนอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นหนัง feel good ดูเอาซึ้งไอ้ monster ที่มีก็คงไม่ได้เป็นอะไรที่มันจริงจังน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะก็เป็นหนังแนวซึ้งๆผมรู้สึกว่าถ้าใครอยากดูอะไรที่มันมีความสุขซาบซึ้ง แอนิเมชันคุณภาพนะครับผมดูตัวอย่างแล้วโอ้โหรู้สึกว่ามีคุณภาพแต่ว่ามันก็มันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะเป็นคุณภาพในระดับที่รู้สึกว่านี่แหละแอนิเมชันญี่ปุ่นที่มีคุณภาพมันเป็นแบบนี้ก็ไปดูกันได้นะผมรู้สึกว่ามันน่าจะดูง่ายกับวาตารุวาตารุมันเฉพาะกลุ่มอันเนี้ยน่าจะแบบสำหรับทุกคนดูได้ดูง่ายสบายๆแน่นอนนะครับสำหรับมายโกะมาจันบ้านริมผอ
ここに帰ってくる。ここが故郷になったから。
Misaki No Mayoiga。
มาแนว musical ร้องเล่นเต้นรำกันบ้างนะสำหรับ West Side Story นะฮะงาน musical ของผู้กำกับสตีเวนสตีเวนเดิมสตีเวนสปิลเบิร์กนะครับที่หลายคนเฮ้ยมันมันคุ้นๆมันเคยเข้ามาแล้วไม่ใช่หรอใช่ครับมันเคยเข้ามาแล้วแต่ครั้งนี้เขากลับมาให้เราชมอีกครั้งเพราะว่าหนังสามารถคว้า เขาเรียกคว้าเขาไม่ถูกก็เรียกว่าเข้าชิงเจ็ดรางวัลออสการ์นะครับโดยที่มีสามสาขาที่เป็นสาขาหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาหนังยอดเยี่ยมนะครับกำกับยอดเยี่ยมแล้วก็นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจริงๆมีเรื่องงานภาพอีกสาขาหนึ่งนะครับหนังเล่าเรื่องราวของความรักและการสูญเสียนะครับของสงครามแก๊งในเมืองนิวยอร์กในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะเป็นแก๊งของคนขาวกับแก๊งของคนคนเปอร์โตริโกนะครับและทั้งสองคนก็เหมือนแบบขัดแย้งกันแต่ขณะเดียวกันแล้วไอ้สมาชิกแก๊งคนขาวก็ดันไปหลงรักกับลูกสาวหัวหน้าแก๊งเปอร์โตริโกเหมือนกันนะทำให้ทั้งสองคนเหมือนแบบเฮ้ยมีความขัดแย้งเกิดการฆ่ากันเกิดการสูญเสียเกิดความรักอะไรต่างๆมากมายนะแต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่หนังเครียดนะมันเป็น musical ร้องรำทำเพลงเลยนะ นักวิจารณ์ครับสามร้อยสี่สิบเก้าคน มีคนชอบหนังเรื่องนี้ไปแล้วสามร้อยยี่สิบสองคนนะฮะคิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกมากกว่า เก้าสิบ นี่มหัศจรรย์นะครับส่วนคนดูก็พอๆกันเลยนะจากคนโหวตมากกว่า สองพันห้าร้อย คนมีคนชอบหนังเรื่องนี้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือคนธรรมดาชอบหนังเรื่องนี้มากกว่านักวิจารณ์อีกนะถ้าเราดูจากเปอร์เซ็นต์นะแสดงว่ามันหนังมันสามารถที่จะแบบดูได้สำหรับทุกคนนะผมดูหนังมาแล้วนะครับจริงๆมีมีรีวิวมาแล้วด้วยแหละอยู่ในช่องเราเดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์ให้มุมนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ให้แต่อย่างที่บอกอยากที่บอกว่าหนังเนี่ยต้องยอมรับในแง่ของการสร้างการถ่ายภาพ production design เสื้อผ้าหน้าผมการร้องเพลงตัวเพลงความสามารถนักแสดงที่ร้องเพลงโอ้โหอันนี้คือเต็มสิบเหมือน ถอดยุคนั้นมาวางอยู่ตรงเรา แล้วก็พยายามปรับสีให้มันสวยมากยิ่งขึ้น คือมันเป็น ห้าสิบ แบบในจินตนาการแล้วรู้สึกว่าความสวยงามของอดีตอะมันเป็นยังไง หนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหถ่ายทอดออกมาได้อย่างสุดยอดมากๆ แต่จุดอ่อนเดียวสำหรับผมนะ อย่างน้อยก็สำหรับผม คือผมว่ามันบทมันค่อนข้างเชย คือมันมันเป็นหนังรีเมคจากหนังยุคเก่ามาด้วย มันก็เลยเหมือนกับว่าเอาบทยุคเก่ามาใส่องค์ประกอบของความพยายามสร้างสรรค์ในยุคใหม่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวหนังจริงๆที่เป็นบทอ่ะ มันก็ยังอ่อนแอเหมือนเดิมนะทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ย ในแง่ของอารมณ์งานสร้างอารมณ์อ่ะมันไม่ค่อยโดนผมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าในแง่ของงานสร้างจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าไปดูก็คุ้มแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยู่ในโรงลองดูสักรอบก็ได้ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าไปดูเอางานสร้างไปดูเอาท่าเต้น ไปดูเอา musical ไปดูสีสันต่างๆ แม่งคุ้มแล้วที่จะดูในโรงภาพยนตร์นะครับ มาสู่หนังญี่ปุ่นที่เป็นหนังเก่านะ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากมายแหละกับ Wheel of Fortune and Fantasy วงล้อแห่งโชคชะตาและฝันหวานนะฮะ บอกตามตรงนี่คือหนังที่ถ้าเข้า week อื่น ผมจะให้อยู่ในโหมดอยากให้ดูประจำสัปดาห์จริงๆนะ นี่คือหนังในหนังที่ผมรู้สึกว่า โอ้โห อยากให้ดูมากๆนะครับ เพราะมันเป็นงานกำกับของผู้กำกับฮามากุจิริวสุเกะหรือริวสุเกะฮามากุจิอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ที่เป็นผู้กำกับหนังที่ผมชอบมากที่สุด ในปีที่ผ่านมาแล้วก็ติด top five หนังที่ผมชอบสูงสุดตลอดกาลแน่นอนนะ อย่าง Drive My Car นะครับ Drive My Car จะเข้า ยี่สิบห้า นี้อีกรอบนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปไปหาดูกันได้นะ ผมเล่าตำนานของการเข้าฉายของหนังเรื่องนี้ก่อน คือหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีว่าตอนแรกไม่ได้มีเกณฑ์จะเข้าฉายที่ที่เมืองไทยอะไรทั้งทั้งหลายนะ เพราะเป็นหนังเก่าแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่า Drive My Car เข้าฉายบ้านเราแล้ว โอ้โห สร้างกระแสมาก คนพูดถึงคนดูเยอะมาก สุดท้ายแล้วทาง Documentary Club ที่เป็นคนที่นำ Drive My Car เข้ามาฉายเขาเลยเฮ้ย ถ้าคนชอบงานฮามากุจิเยอะขนาดนี้นะ เราเอางานเก่าเข้ามาด้วย Wheel เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ดู Wheel of Fortune and Fantasy หนังเรื่องนี้นะครับ มันก็เลยมีโอกาสให้เราได้ดู เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูใครชอบ Drive My Car ผมแนะนำว่าเรื่องนี้ก็ควรเก็บนะเล่าเรื่องราวของ สาม ผู้หญิงนะครับ กับ สาม เรื่องราวที่คาดไม่ถึงออกมาเป็น สาม เรื่องสั้นที่ประกอบเป็นหนังเรื่องนี้เรื่องเดียวนะ จริงๆเนื้อหามันอาจจะผมอาจจะเล่าได้มากกว่านี้ถ้าผม research เยอะกว่านี้ แต่ว่าส่วนตัวแล้วนี่คือหนังที่ผมยังไม่ได้ดู เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราอยากเข้าไปดู clean clean นะ เราไม่อยากจะไปสืบเสาะอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตที่จะไม่เล่ามากไปกว่านี้แล้วกัน เอาเอาเอาแค่นี้บอกว่าตรงๆว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เล่าแค่นี้พอก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าถ้ามันมีรีวิวอะไรไปดูมารีวิวแล้วชอบยังไง เดี๋ยวอาจจะลงลึกกว่านี้ แต่ว่าเอาวันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เออหนังอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักวงกว้างมากเท่า Drive My Car นะ แต่ว่าหนังเนี่ยสามารถทำให้คุณฮามากุจิสามารถคว้ารางวัลหมีเงิน หรือผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเบอร์ลิน ซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ เทศกาล top top ของโลกก็มีเบอร์ลินมีคานอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าคว้ารางวัลใหญ่ แล้วผมได้มีโอกาสได้ดูตัวอย่างแล้วนะครับ ก็ยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่รับรู้คืองานภาพเนี่ยมันมีความ ประดิษฐ์น้อยที่สุด ประดิษฐ์น้อยกว่าไหนไมคาประดิษฐ์น้อยกว่าหนังญี่ปุ่น แล้วเหมือนเขาเหมือนตั้งใจให้ทุกอย่างมันดูจืดๆขาวๆแบบแสงเยอะๆแบบที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม แต่คงแต่คิดว่าคงมีนัยยะทางในการเล่าเรื่องแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะ Drive My Car มันก็อีกอีกสไตล์นึงเลย Drive My Car มันเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันอาจจะมีแง่มุมบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจถ้าเรายังไม่ได้ดูหนังนะครับ ในส่วนของนักวิจารณ์นะครับ ตอนนี้มีนักวิจารณ์หนังเรื่องนี้แล้ว แปดสิบสี่ คนนะครับ แปดสิบสี่ บทวิจารณ์ มีคนชอบหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ฟังดีๆนะครับ แปดสิบสาม คนครับ คิดเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนังที่มีคนชอบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม่งบ้ามากเลยนะ คือถ้าไม่ใช่หนังเก่าแบบคลาสสิกที่แบบมีคนชอบมาก มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับหนังที่เพิ่งฉายไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานี่มันคืออะไรที่มันบ้าจริงๆนะ นะครับ เออ นักวิจารณ์บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันคือเครื่องมืออันแสนมหัศจรรย์ของผู้กำกับในการสำรวจมิติต่างๆของมนุษย์ได้อย่างยอดเยี่ยม โห ผมไปดูแน่นอนอ่ะ แล้วก็อยากให้คุณไม่อยากพลาดด้วยนะครับ สำหรับ Wheel of Fortune and Fantasy อยากให้ดูสัปดาห์นี้ โอ้โห ต้องไปหยิบสูตรมาใส่เพื่อพูดหนังเรื่องนี้จริงๆ เพราะมันคือหนังที่นอกจากอยากให้ดูแล้วมันคือตำนานครับ กับการกลับมาในรอบ ห้าสิบ ปีในโรงภาพยนตร์สำหรับ The Godfather นะฮะ โอ้โห หนังมาเฟียในตำนานเรื่องนี้จะกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราในลักษณะรูปแบบของ โฟร์ เค นะฮะ มีการ remaster ชัดแจ๋วแหวว ไม่ใช่แบบเฮ้ยดูหนังเก่าไม่ชัด ชัดคมชัดสุดๆนะฮะ ถ้าใครไม่รู้นี่คือผลงานของผู้กำกับระดับตำนานจริงๆนะ กับ ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปเอรา นะครับ หนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์ถึง สิบเอ็ด สาขานะครับ ชนะไป สาม สาขา นั่นคือสาขาหลักๆล้วนๆเลยนะ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะครับ หนังยอดเยี่ยม แล้วก็บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนตัวผมดูหนังเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนที่ผมดูเด็กๆนะ ผมดู วี ซี ดี กับพ่อ ผมจำความรู้สึกได้เลยว่านี่คือหนังที่ เอาชนะกาลเวลาได้ ผมดูหนังใน วี ซี ดี ดูตอนมันซื้อ ดี วี ดี ติดบ้านดูอีกรอบนึง แล้วก็ตอนที่มันลง Netflix ผมก็ดูอีกรอบนึง มันคือ มันคือหนังที่ไม่ว่าจะดูเมื่อไหร่ มันคือหนังที่สามารถเอาชนะกาลเวลาได้ story เรื่องราว filmmaking ทุกๆอย่าง อาจจะเพราะว่ามันเป็นหนังที่ไม่มี ซี จี มันไม่มีอะไรในเรื่องนี้ที่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่จริงอ่ะ มันดูแล้วทุกอย่าง ทุกอย่างมันจริง story เรื่องราวเลือด ความเข้มข้น การหักล้าง การ ล้างแค้นการชิงเล่ห์ชิงเหลี่ยมทุกๆอย่างในเรื่องนี้มันดูว่ามันเหมาะสมมัน work มันสนุกมันตื่นเต้น ไปทั้งหมดนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูผมว่านี่คือโอกาสที่ดีมากในการดูหนังครั้งนี้ผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะหนังทุกเรื่องครั้งแรกคุณควรจะดูมันในโรงภาพยนตร์ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะไม่จะชอบไม่ชอบยังไงคุณให้โอกาสมันดูในโรงภาพยนตร์แล้วถ้าคุณยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนนี่คือโอกาสที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเปิดซิงกับ The Godfather ไปดูในโรงเลยนี่คือโอกาสที่ดีมากที่สุดของคุณหนึ่งครั้งเลยและสำหรับใครที่เฮ้ยเราเคยดูมาสตรีมมิ่งแล้วเราเคยดู วี ซี ดี แล้วอย่างที่บอกการดูในโรงภาพยนตร์ก็เป็น experience ที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่เป็นแฟนหนังคนที่รักหนังหรือคนที่รักหนังเรื่องนี้นะนี่คือโอกาสที่สำคัญหนังจะเข้าแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นแล้วโรงค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่มีแต่โรงในกรุงเทพเลยนะผมเห็นที่ ยู ไอ พี ทำมาทำขึ้นมาเป็นใบเข้าหลายที่มากๆเพราะฉะนั้น โอกาสนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆอ่ะมาดูที่นักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ว่าไงบ้างมีคนวิจารณ์หนังเรื่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบหกคนนะครับมีคนชอบหนังเรื่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองคนคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากรู้มากใครบอกกูไม่ชอบ The Godfather ภาคแรกผมอยากจะไปค้นหาแล้วตะตบมันแล้วถามว่ามึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรหิวแสงหรอหิวแสงหรออย่างนี้เลย <laughs> ส่วนคนดูนะครับมีคนโหวตหนังเรื่องนี้นะครับมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แล้วมีคนชอบหนังเรื่องนี้อยู่ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมตีว่ามีคนมากกว่า สองแสน คนชอบหนังเรื่องนี้แล้วกันมองเป็นเลขกลมๆแบบนี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น เฮ้ย รออะไรอยู่หนังเข้าพรุ่งนี้แล้วนะครับไปดูไปดูไปดูนะครับที่สำคัญคือผมอยากทิ้งท้ายด้วยตรงนี้แล้วกันว่าเป็นสิ่งที่ผมรวบรวมนักวิจารณ์มาแล้วเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สรุปไว้ดังนี้นะครับเขาบอกว่า The Godfather น่ะคือหนังที่สามารถเอาชนะใจทั้งนักวิจารณ์และคนดูทั่วไปได้ มันคือหนังที่ไร้ที่ติทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องในหนังเรื่องนี้หมดและเป็นหมุดหมายสำคัญ ของภาพยนตร์อเมริกันมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ดูครับมีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ดูเพราะฉะนั้นสั่งเลยลุยดูลุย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 
Leave the gun. Take the cannoli.
ก็นี่คือทั้งหมดนะฮะทั้งเก้าเรื่องที่มีในวันนี้นะนะครับเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปน่าจะเบาๆลงแล้วล่ะเพราะเริ่มจะมีหนังใหญ่มากขึ้นหนังเล็กก็เริ่มจะน้อยลงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจิงกระเบลกันได้แล้วก็ในส่วนของอยากให้ดูอยากให้ดู Godfather จริงๆนะไม่อยากให้พลาดในโรงภาพยนตร์จริงๆทิ้งท้ายไว้อย่างนี้แล้วกันก็วันนี้ผมดีสตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย